ราศีลัคนาราศีมีนนะครับ ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถือว่าในช่วงจังหวะตอนนี้ครับเสน่ห์นะของคุณค่อนข้างที่จะแรงครับ แต่บางทีนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นนะดาบสองคมนะบางทีมันนะเสน่ห์แรงจนเกินไป มันก็ทำให้เรามีปัญหาได้นะในทุกๆเรื่องนะฮะเช่นงานเข้ามาเยอะ แต่คราวนี้เนี่ยเวลาเรานะน้อยนะจำกัดหรือว่าคนของเราไม่พอที่จะผลิตให้กับเขาอย่างเงี้ยอาจจะต้องเลือกเจ้าดึงเจ้าใดนะเพื่อสานต่อไปอีกเจ้าหนึ่งอาจจะต้องลาก่อนบ๊ายบายอาจจะอาจจะมีมุมแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นไอ้มุมของความเนื้อหอมอะไรแบบเนี้ยนะบางทีมันก็สร้างปัญหาให้กับตัวเราได้เพราะบางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาพร้อมๆกันนะมันเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองเนี่ยนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับดาวการงานณขณะนี้มีความโดดเด่นนะฮะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองณปัจจุบันนี้ใครหวังซึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับลาภยศสรรเสริญมีสิทธิ์ที่จะได้ตามใจปรารถนานะใครที่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะครับก็จะเจอเจออะไรลูกน้องบริวารที่อะไร ที่ดื้ออ่าแต่คุณควบคุมเขาได้นะคุณจัดการเขาได้และเขาก็จะกลับมาสดใสซาบซ่านและเป็น ขานะเป็นมือเท้าให้คุณเนี่ยอย่างดีแน่นอนนะก็เรียกว่าเป็นช่วงของการนะเคลียร์ภายในบ้านนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เรื่องของการงานนั้นอะไรมันดีขึ้นในช่วงอะไรปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินโอ้โหดาวการเงินโดดเด่นมากภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ดาวกระดุมพระสุภะนะเป็นเกษตราธิบดีโอ้อาจารย์ฟังภาษาหมอดูยากเหลือเกินดาวการเงินอยู่ในภพแห่งความเจริญก้าวหน้าและมีตำแหน่งของความมั่นคงเป็นไงแปลแล้วมันฟังแล้วแบบฮึกเหิมไหมมันโดมันโดดเด่นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะใครหวังซึ่งอะไรโบนัสเออก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ใครหวังเงินก้อนใหญ่จากการทำธุรกิจก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นแปลว่าปัจจุบันนี้เงินทองไหลมาเทมานะไม่มากก็น้อยขึ้นอยู่กับชะตาของท่านใครตกงานอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ข่าวดีอ่ามีโอกาสได้รับเงินนะแบบเรียกเงินไปอ่ะนะก็ได้ตามใจปรารถนาอ่ะมันมีมุมแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในช่วงไหนในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมอ่ะส่วนเรื่องของชีวิตส่วนตัวอาจจะจุกจิกหน่อยเพราะภาษาโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกว่ามีตำแหน่งพินทุบาทจุดที่มีปัญหาเรื่องของชีวิตส่วนตัวคู่ครองอยู่ยิ้มจุกจิกคู่ครองป่วยคู่ครองไม่สบายห่างเหินกันมรณะเนี่ยแปลว่าห่างเหินกันห่างไกลกันนะใครไม่ใช่ก็เลิกกันไปนะก็เจอเจอคนที่ใช่มากกว่าก็จะมีเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะหรือถ้าไม่เลิกกันเนี่ยแปลว่าต้องระวังเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกายของคนที่คุณรักอยู่ณขณะนี้ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเป็นประมาณนี้นะครับ